สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมจะมาสาธิต การเก็บผลไม้ป่าบลูเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์การเก็บผลไม้ป่าบลูเบอร์รี่จะมีหลากหลายลักษณะนะคะ อย่างลักษณะตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นของเด็กนะคะ มีผึ้งมาตอมด้วยค่ะ แสดงว่า หอมหวานมากเลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมือเล็กๆของเด็กนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวต้อมจะเก็บให้ดูนะคะ เขาก็จะเก็บประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกระป๋องเล็กๆด้วยนะคะ แต่อันนี้ต้อมไม่ไม่ได้เอากระป๋องเล็กๆมาค่ะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมเนาะ นี่นะคะ เด็กๆเขาก็จะมาเรียนรู้ เก็บผลไม้ตามธรรมชาติ ที่ ผู้ปกครองพามาให้รู้จักปลูกฝังให้รักธรรมชาติและรู้จักผลไม้ ตามฤดูกาลนะคะ ซึ่งมีวิตามินมากแล้วเด็กเด็กๆที่ฟินแลนด์จะชอบมากค่ะ อาหารโปรดเมนูตอนเช้าๆของเขาก็คือ บลูเบอร์รี่กับนมค่ะ ดื่มนมแล้วก็เอาบลูเบอร์รี่ใส่ไปด้วยนะคะ หรือไม่ก็เป็น ข้าวต้มตอนเช้า แล้วก็ผสมบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้มเอาเทใส่ ใส่ตะแกะไอ้ใส่ถังให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ได้อยู่นะคะท่านผู้ชม มองเห็นไหมเนาะแสงแดดมันค่อนข้างจะ เนี่ยค่ะ ต้องเทด้านนี้นะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชมลูกใหญ่สวยไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับเด็กนะคะ ซึ่งก็จะมีมีมีหลากหลายค่ะ มีเป็นอ่าเป็นรูปหัวจระเข้ด้วยนะคะ หัวปลาหัวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่อ่าดึงดูดความสนใจให้เด็กๆกระตือรือร้นที่อยากจะเก็บผลไม้นะคะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ อุปกรณ์สำหรับเด็กค่ะ ทีนี้ ก็จะมาเป็นอุปกรณ์สำหรับ ผู้ใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กค่ะ เป็นเหล็กนะคะ แต่ข้างบนนี้จะเป็นพลาสติกค่ะ เดี๋ยวต้อมตักให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ตักตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ วันนี้นางไม้มาเก็บผลไม้ค่ะท่านผู้ชม ถังเราตั้งไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ เวลาเก็บ ซี่ฟันตัวนี้ก็จะไม่ลื่นไหล ถ้าเป็นผลไม้ลูกเล็กนี่ก็จะติดขึ้นมาหมดนะคะ ท่านผู้ชม จะเก็บได้ละเอียดดีค่ะ คืออันเล็กอันน้อยก็จะเก็บติดได้หมดนะคะ อันนี้ ก็ประชาชนก็นิยมใช้ มากค่ะ อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวต้อมสาธิตอีกอันนึง อันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบ มืออาชีพค่ะ อย่างนี้เป็นอ่า เป็นพลาสติกแข็งนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ตัวนี้น่าจะใหญ่นะคะ น่าจะใหญ่กว่าอันนี้ ซึ่งอ่าระยะการตัก ตัวนี้จะตักได้หน้ากว้างกว่านะคะ แต่ว่า ถ้าลูกเล็กๆก็จะรอดนะคะ เพราะว่าช่วงซี่ฟันตัวนี้มันจะห่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต้อมเอาตัวนี้ตักให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ต้องมาด้านนี้เนาะ มองเห็นไหมคะท่านผู้ชม ขอถังตั้งตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะตักได้ไวนะคะท่านผู้ชม คือตักไปแล้วก็ เอามือช่วยกันซ้อนดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ ตัวนี้จะ จะเก็บเนื้องานได้ไวกว่ากันนะคะ แต่ลูกเล็กก็จะร่วงค่ะ ต้องมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ มองเห็นไหมเนาะ ตัวนี้จะนิยมกันมากนะคะ ราคาราคาซื้อตัวนี้อยู่ที่ สิบสี่ยูโรเก้าสิบเซนต์ค่ะ ราคา อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ต้องขอวางก่อนนะคะ ตัวนี้ ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้มัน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 เคลื่อนนะคะ ต้อมก็เลยเอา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 สกอตเทปติดไว้ ตัวนี้จะเป็น สำหรับ คนที่ ปวดหลัง นะคะ เดี๋ยวต้อมสาธิตให้ดู ซึ่งถ้าเอามาใช้จริงๆ มันก็จะช้า แต่ก็สำหรับคนที่ปวดหลังแล้วก็ไม่ใช้ปริมาณมาก มันก็โอเคอยู่นะคะท่านผู้ชม อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ตักลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ คือตัวนี้มันจะอย่างนี้ได้นะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ อยู่ที่เราขยับมือค่ะ ขยับมือตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ไม่ไม่ต้องก้มค่ะ ท่านผู้ชมดูนะคะ ดูต้อมตักนะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องก้มแต่ว่า มันช้าค่ะ ไม่ทันใจนะคะ ตัวนี้ อ่า เอาไว้สำหรับคนที่แบบ ไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะแล้วก็ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ว่าอยากจะไปเก็บผลไม้ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ แต่อันนี้นะคะจะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเป็นพื้นที่เตียนๆอย่างลูกเรดเบอรี่เนี่ย ก็จะเก็บได้ดีคือเดินไปแล้วก็ตักไปแบบเหมือนเหมือนเหมือนเดินเล่นเลยค่ะ ไม่ต้องก้มนะคะ แต่ถ้าเป็นป่าที่มีกิ่งไม้เยอะๆ ตรงนี้คือจะจะตักไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมันจะต้องเก็บกิ่งไม้ออก มันก็พอได้นะคะท่านผู้ชม หลุดหลุดเฟรมไหมหลุดเฟรมไหม เดี๋ยวต้องตักสักนิดนะคะ จะได้เอาไปเทให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ตรงนี้ผลไม้ ไม่ ปีนี้ผลไม้เยอะอยู่แต่ว่ามันไม่โตค่ะท่านผู้ชมมันมันแห้งแล้งนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวต้อมจะเอาไปเทให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมใกล้ๆนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เหมือนกับตัวแรกที่ต้อมอาสาธิตให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะมันมันจะมีมีตัวนี้นะคะ ซึ่งซึ่งสามารถถอดได้นะคะ ตรงนี้ค่ะถอดได้ถอดได้นะคะ มันก็มีนะมันมันก็ได้อยู่นะคะ ท่านผู้ชมดูค่ะ เดี๋ยวต้อมเทให้ดูนะคะ ก็เอาได้อยู่นะคะ ท่านผู้ชมเทได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวต้อมจะสาธิตถอดให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมนะคะ ตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะ อถอดออกได้ค่ะ ถอดขาออก นะคะ ซึ่งเราถอดขาออกแล้วเราก็จะเป็นที่ที่ตักที่ใช้มือโดยอย่างปกติค่ะ ขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สี่แบบทีนี้ อ่า ก็มาดูแบบสุดท้ายนะคะ แบบสุดท้ายที่ อ่า พี่น้องชาวไทยกันมาเก็บผลไม้กับบริษัท แล้วก็นิยมกันก็คือตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม ต้องให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นคลาด คลาด คาด คลาดตัวนี้จะแข็งแรงค่ะ พี่น้องคนไทยที่มาเก็บผลไม้ก็จะรู้จักกันดีนะคะ ที่นี่ที่ฟินแลนด์แบบนี้ไม่มีขายนะคะ ถึงมีแต่ก็ไม่แข็งแรงค่ะ อันนี้ทำมาจากเมืองไทยนะคะ พี่น้องที่มาเก็บแล้วเวลาเขาจะกลับบ้านเขาก็เลย อ่า เอาให้ต้อมไว้ใช้ค่ะ แล้วเขาก็จะเวลาเก็บเขาจะใช้ถังแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม อุ้ย เก็บไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวต้อมสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็จะตั้งถังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตีอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงไหมคะ อย่างนี้ค่ะ ซึ่งผลไม้ถ้าตีแบบนี้นะคะ จะใช้คำว่าตีเนาะท่านผู้ชมเนาะ มองเห็นไหมเนาะ มองเห็นไหมคะ ซึ่งถ้า ถ้าในกรณีที่ตีแบบนี้ อ่า ผลไม้ที่ได้มันก็จะรวมกันไปหมด คือทั้งลูกเรดเบอรี่ ลูกบลูเบอรี่ ลูกอ่อน ลูกแก่ หรือว่าเป็นพวก เอ่อ เศษกิ่งไม้ใบหญ้าอะไรมันก็จะ จะ จะมีเข้ามาหมดนะคะ ก็อย่างนี้ถ้าจะมาเลือกขายแบบที่ต้อมขายอยู่ ไม่เหมาะค่ะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับการเพิ่มปริมาณงานเยอะ แต่สำหรับ อ่า บริษัทที่พี่น้องคนไทยเรามาขาย เขาไม่เลือกค่ะ คือขายได้เขารับซื้อนะคะ เขาไม่เกี่ยงนะคะ เดี๋ยวต้อมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะว่า จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ท่านผู้ชม มองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหมนะ อย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมีลูกเรดเบอรี่ที่ยังดิบๆอยู่ที่เป็นสีเขียวๆขาวๆนะคะ ติดมาด้วยอะค่ะ แบบนี้ทาง ทางบริษัทที่เขารับซื้อก็สามารถชั่งกิโลได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่า อ่า กิโลก็จะไม่เหมือนกับที่ต้อมเก็บขายนะคะ อันนี้เป็นที่หลายๆอุปกรณ์เก็บค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เก็บอุปกรณ์มาโชว์ท่านผู้ชม ด้วยพื้นที่ จำกัดคือต้อมไม่สามารถเดินไปที่ไหนไกลได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีคนถือกล้องให้ก็ถ่ายเองค่ะ มาเก็บผลไม้แล้วก็เลย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะว่า เราเก็บผลไม้มีอุปกรณ์อะไรแบบไหนยังไง ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมขอได้รับความขอบคุณและปรารถนาดีจากวิถีไทยฟินค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บผลไม้ต่อนะคะบ๊ายบายค่ะจะใช้อันนี้ค่ะจะเต็มไหมเนาะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ